สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหารถเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ Isuzu ปี 2000 นะครับ ราคาเปิดมาที่ 19,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใครสนใจหาเอาไปใช้งาน คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ สนใจลองชมดูได้เลย สีอาบน้ำมาให้ใหม่นะครับ เงาแวบเลยทีเดียวนะครับ เก็บงานมาเรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งานนะครับ รถอยู่นนทบุรี ใครสนใจ คันนี้ต้องไม่อยู่นานแน่เลยครับ แล้วมันมาตอนกลางคืนแล้วจะซื้อกันยังไง ก็ฝากไว้เลยนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ รีบโทรเลยครับผม นี่นะครับ อย่าเพิ่งโอนจ่ายเงินอะไรนะครับ ไปทดลองขับให้เรียบร้อยแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับ Isuzu ถ้าใครใช้กระบะอยู่แล้วนะครับ จะเข้าใจเลยว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ คันนี้ก็สวยงามครับ นอกในสภาพสวยงามหมดเลย เอาเป็นว่าเอามาฝากนะครับ คันนี้ช้าไม่ได้ กลัวมันจะไม่อยู่นะครับ ตอนแรกกะจะลงพรุ่งนี้ โอเคนะครับพี่น้อง กลัวจะไม่ทันนะครับ รีบให้พี่น้องได้ดูก่อน ครับผม ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ สวยมากๆ จากที่มองนะครับ ที่เหลือไปเช็คเครื่องยนต์ตรวจสอบเอกสารเท่านั้นแหละครับ ก็ใครสนใจชอบและหาอยู่นะครับ ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีแล้วก็คุ้มมากนะครับ ราคาเปิดมานี่ปี 2000 ออโต้ เปิดไว้ที่ 109,000 บาทนะครับ สวยเนียนเลยครับ โอเคครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครหารถเอาไปใช้งานนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ ช่วงนี้มีรถมาลงสวยๆจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมยังคัดไม่ไหวเลยครับ วันนี้ก็หารถเฉพาะราคาหลักหมื่นนะครับ เอาให้พี่น้องเลือกชมกันก่อน พรุ่งนี้น่าจะคัดหลักแสนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์
แต่โดยหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
ต้องตรวจสอบเอกสารนะครับไปเช็ครถตรวจสอบสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมนะครับ
แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องได้เห็นรถสวยๆก่อนนะครับ
ห้าม โอนออนไลน์ก่อนอะไรแบบนี้นะครับห้ามจอง
ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยจริง